6 เดือนผ่านไป เมืองเทียนจิน
ตาหลง
ประเทศจีน
วันนี้เหนื่อยแย่เลย กินน้ำก่อนเลย
เจ้าก็เหมือนกันนั่นแหละ นี่ก็ผ่านมา6 เดือนแล้วสินะ
ใช่ มันไวมากเลยจริงๆ เจ้าคิดถึงท่านต้าซื้อใช่ไหม
ถ้าท่านต้าซือยังอยู่ พวกเราก็คงจะมีความสุขมากๆแน่เลย
นั่นน่ะสิ ตอนนี้ท่านคงมีความสุขกว่าเราเสียอีก
คนที่ยังอยู่นี่แหละที่ลำบาก
นั่นน่ะสิ
ใช่ ข้าคงจะมีความสุขมากสินะ
ใช่ ฮะ ท่านต้าซือ
เอาท่านต้าซือ
ท่านลงมาได้ไงเนี่ย
โอ้ยข้าจะตายใกล้ตอนนี้แหละ ก่อนแม่เฟิร์น
มาได้ไงกันเนี่ย
โอ้ ยปล่อยข้าก่อนนะข้าจะเล่าให้ฟัง พอดีวันนั้นอ่ะ หลังจากที่ได้บุกเข้าไปช่วยตาหลงอ่ะ ที่พวกเจ้าหนีออกมาได้ไม่นานอ่ะ ก็มีหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพจีนได้บุกเข้าไปช่วยเฉลยรวมถึงตัวข้าด้วย ข้าจึงรอด ไปเถอะว่าจะพาไปยังที่พักของอัวเอง อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ เดี๋ยวอัวจะเลี้ยงน้ำชาพวกเจ้าเอง
เย้
ทำได้ดีมากท่านตาตือ
นายพลเฉินเจี้ยน ผู้บัญชาการกองทัพจีน
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเป็นแบบนี้
นี่พวกเจ้ายังไม่รู้อีกเหรอ ว่าพวกเจ้าโดนจับแล้วโทษฐานประกาศศาสนาอื่นในประเทศนี้ เพราะประเทศนี้
ไม่นะไม่
ไม่อนุญาตให้เอาศาสนาอื่นมาเผยแพร่ ทหาร จับมันไปประหารชีวิต
อะไรอะไม่จริงใช่ไหม
ไม่
ไม่จริงใช่ไหมท่านต้าซือ
ไม่จริงใช่ไหม
ข้าไม่มีทางเลือกแล้วนี่
6 เดือนที่แล้ว หน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าบุกฐานทัพญี่ปุ่น
ไอ้พวกคนจีนกล้ามากนะที่มาหยามข้าที่นี่ทหาร ครับผม นำกำลังออกไปจากพวกมันไม่หมดอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียวครับ ไป วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ย ไอ้คนจีนก็หนีไม่ได้แถมยังโดนกูอีกไป เฮ้ย
ท่านคือต้าซือใช่ไหม ท่านนายพลเฉินเจี้ยนต้องการตัวท่าน ท่านมากับข้าเถิด
เจ้าคือต้าซือใช่ไหม
ใช่
ข้าสืบมาว่าเจ้าเป็นผู้นำของพวกอนุชน
ถูกต้อง
งั้นลือคงรู้สินะว่าการเผยแพร่ศาสนาในประเทศนี้จะมีโทษฐานเช่นไร
ข้ารู้
ก็ดีแล้วอย่างเนี้ย เจ้าคิดว่าเจ้าจะมีชีวิตรอดอยู่อีกนานไหมล่ะ
เออข้า
คิดให้ดีนะ เอาอย่างนี้ดีไหม งั้นลือ พาข้า จับกุมตัวพวกอนุชนเหล่านั้น แล้วข้าจะให้บ้านเงินทองทรัพย์สินกับเจ้า และให้เจ้ามีชีวิตรอดอยู่ต่อไป สนใจไหมล่ะ
ข้าไม่รู้
แน่ใจนะ เงินเชียวนะเงิน เจ้าไม่อยากได้เหรอ
ท่านเป็นถึงผู้บัญชาการมีทหารและศาสตราวุธมากมาย ไฉนต้องให้ข้าพาท่านไปด้วยล่ะ
ส่วนในตอนนี้ประชาชนล้อมรอบตัวพวกมันหมดแล้วข้าเข้าไปเองข้าก็เสียหน้าแย่แล้วสิ แล้วเจ้าคิดว่าถ้าเจ้าไม่ไป อายุของเจ้าจะเหลืออีกเท่าไหร่ คิดดูให้ดีนะ
ข้า งั้น ข้าจะขอรับข้อเสนอนี้
งั้นก็ดีพูดกันง่ายหน่อย งั้นเจ้าจงพาข้าไปจับพวกมันมา
มันจริงใช่ไหมท่านเจ้าสื่อ
ว่าไม่มีทางเลือกนี่ว่ายังไม่อยากตายความตายมันช่างน่ากลัวจริงๆเรื่องคงไม่รู้หรอกว่าในตอนนั้นอะว่ารู้สึกยังไง
ฮ่าฮ่าฮ่าความตายอ่ะมันน่ากลัวจริงๆเอางี้แล้วกันนะ ถ้าเจ้ายังไม่อยากตายข้ามีข้อเสนอดีๆให้ เจ้ากับพวกของเจ้าไปร่วมกองทัพกับข้าไล่พวกญี่ปุ่นออกไปจากประเทศนี้สนใจไหมล่ะ
พวกเราจะไม่ต่อสู้เพื่อใครทั้งนั้น พวกเราจะต่อสู้เพื่อพระเจ้าเพียงผู้เดียวและเราจะนมัสการพระเจ้าเพียงผู้เดียว
ปากดี ทหาร
ครับ
จับมันไปประหารชีวิต
พวกเจ้ามั่นใจแล้วหรือที่จะตายพร้อมกับข้า
ถึงไม่ใช่วันนี้ที่จะต้องตาย สักวันก็ต้องตายอยู่ดีแหละ
ข้าดีใจจริงๆที่ได้เป็นสหายกับพวกเจ้า
เช่นกัน
เช่นกัน
งั้นก็ไว้เจอกันบนแผ่นดินสวรรค์นะ
<laughs> มาจนถึงป่านนี้แล้ว เจ้ายังจะเชื่อในพระจงพระเจ้าของเจ้าอีกเหรอท่านตาหลง
ข้ายังเชื่อพระเจ้าของข้าอยู่
ความตายมันน่ากลัวนะ
ข้าไม่ได้กลัวความตาย
แค่ยอมรับข้อเสนอของข้า ก็สิ้นเรื่องแล้วได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
สำหรับข้าพเจ้านั้นการมีชีวิตอยู่ก็อยู่เพื่อพระคริสต์การตายของข้าก็ได้กำไร
ยังจะปากดีอยู่อีก เจ้าคงต้องโดนลูกตะกั่วเพื่อให้หายความงมงายของเจ้าซะแล้ว ทหาร เตรียมตัว
เจ้าทำไมโง่กันอย่างนี้ แล้วข้อเสนอนี้แล้วก็สิ้นเรื่องทำไม
เจ้ามีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหม
หมดทั้งชีวิต หมดที่ข้ามี
ข้าขอวางลงจำเพาะพระพักพระองค์
ทุกความรู้สึก เจ็บปวดหรือชื่นชม
ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้แด่พระองค์
เจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทางชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย
2 เดือนต่อมา เกิดการฟื้นฟูขึ้นอย่างมากมายที่ประเทศจีน 3 เดือนต่อมา ต้าซือแขวนคอตายที่บ้านที่เฉินเจี้ยนให้ไว้ เนื่องจากละอายกับสิ่งที่ทำ 6 เดือนต่อมา เกิดอนุชนกลุ่มใหม่ขึ้น ถวายตัวรับใช้ และประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า 3 ปีต่อมา ประเทศจีนได้รับการฟื้นฟูอย่างมากมาย เกิดองค์กรคริสเตียนแบบลับๆขึ้นในหลายแห่ง มีผู้เชื่อทั่วประเทศ 1,250,000 คน ในปี 1937 เมืองเป่ยผิง และเทียนจิน ถูกยึดอย่างง่ายดายโดยกองทัพญี่ปุ่น กองทัพจีนที่นั่นแตกพ่าย นายพลเฉินเจี้ยนถูกฆ่าตายในห้องนอน
ทุกความรู้สึก เจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้ให้แด่พระองค์ พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทางชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย
สิ่งที่เคยพบ สิ่งที่จะเจอ ทุกความต้องการและทุกความใฝ่ฝัน ทุกความหวังใจ และในทุกแผนการชูมือและใจข้า ถวายแด่พระองค์ พระเจ้าข้า
เจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิต
มอบทุก ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริ
พระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต
เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิต
พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย